โอ้มื้อนี้ไปอันนั้นไทยเท่ามาบ่ฮู้ว่าเป็นไอ้ปีใหม่ไทย โอ้ย คนหลายให้ นี่ได้กินสมใจละน้ำน้ำยา น้ำยาป่าพร้อมแล้วก็นี่ซื้อมาเยอะเลย อันหนึง อันหนึงน้อยๆนี่หกเหรียญได้นี่ ขนมสายไหม นี่หกเหรียญได้พร้อมกับอ่าแป้งพร้อม แล้วก็ได้เนี่ย นี่บักม่วง แล้วก็น้ำยาหวานมาพร้อม น้ำพริกแมงดา พริกแมงดา น้ำพริก น้ำพริกกินแมงดา แล้วก็ทองหยอดซื้อมาสักห้าอันทองหยอด อันแล้วก็อ่า อ่าขนมเบื้องนี่ส่วนมากเขาจะมีแบบแห้งเขาจะขายแบบแห้งเด้แต่เขาบ่บ่ขายแบบสดเด้ ไม่ใส่ใส่เข้มใส่หวาน แต่แบบแห้งแล้วก็อ่าเอียงล่ะเขาเอิ้นเอียงล่ะนี่เห็นไหมขนมปากหม้อบ่ขนมปากหม้อสามห่อก็ได้มาใส่ได้ใส่ถุง ให้ถุงให้พร้อม